หวังว่านายกรัฐมนตรีคงไม่บ้าจี้นะครับนี่คือการประกาศของทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายความกระดูกเหล็กประธานทนายความมูลนิธิกองทัพธรรมนะฮะคุณผู้ชมครับแสดงว่าแกยังคงติดตามแล้วก็เฝ้าติดเกาะติดอยู่เพราะก่อนหน้านี้ให้เวลาสิบห้าวันไง ว่าทางสำนักพุทธก็ดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ดีที่บอกว่าจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบขบวนการเชื่อมจิตเนี่ยนะครับจะสามารถทำสำเร็จหรือไม่นะครับคือวันนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องทนายธรรมราชนะครับเดินทางไปยื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลต้องการให้นายกรัฐมนตรีตรวจสอบพฤติกรรมของสื่อมวลชนนะครับแล้วก่อนหน้านี้ทางขบวนการเชื่อมจิตเขาบอกว่าอยากให้มีการปฏิรูปซะด้วยซ้ำไปนะครับทนายอนันต์ชัยก็เลยเป็นที่มาไงคุณผู้ชมครับบอกว่า นายกคงไม่บ้าจี้นะที่จะลงไปตรวจสอบในประเด็นดังกล่าวคุณผู้ชมคิดว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยนะครับจะตรวจสอบไหมจะตรวจสอบการทำงานของสื่อไหม หรือมันเป็นแค่เทคนิคนะการต่อสู้ที่กำลังเป็นไปณขณะนี้กันแน่โอ้โหมันต้องลามไปถึงนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเลยเหรอนี่แกก็เพิ่งวุ่นวุ่นนะทั้งเรื่องปากท้องของประชาชนทั้งเรื่องการบ้านการเมืองแล้วก็การปรับคณะรัฐมนตรีนะฮะท่านชัยบอกว่านายกหวังว่านะจะไม่บ้าจริง แล้วก็แล้วหลังจากนั้นก็มี เอฟ ซี นะครับมาถามเออผมก็อยากรู้เหมือนกันนะทนายอนันต์ชัยว่า แล้วมันจะคืบหน้ายังไงอ่ะแล้วทางฝั่งเนี้ยทางกองทัพธรรมจะลงไปตรวจสอบอะไรยังไงไหม ท่านชัยก็เลยตอบกลับมาเลยครับบอกว่าทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง อะไรคือทำการใหญ่ใจต้องนิ่งเพราะคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับนี่ก็เข้าสู่สัปดาห์ใหม่แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีวี่แววนะครับว่าสำนักพุทธเนี่ยจะบุกกี่โมงเป็นไปได้นะครับคุณผู้ชมสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่โอ้โหมันมีข่าวโด่งดังมาอีกครั้งหนึ่งทำหน้าที่ขึงขังนะครับหลังจากที่คุณพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านออกมาสั่งการนะบอกสำนักพุทธไปตรวจสอบพมด้วยแล้วก็มีการพูดถึงชื่อของใคร ของคุณกันจอมพลังด้วยคุณผู้ชมจำได้ไหมครับแต่เอาไปเอามาทำไมมันเงียบผิดปกติอันนี้วังเวงวิเวกโหวงเหวงเลยนะอันนี้ใช้ขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะครับและรัฐมนตรีก็ไม่อยู่แล้วนะเพราะถูกปรับให้พ้นจากคณะรัฐมนตรีไปแล้วอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติปลิวไปซะแล้วไม่อยู่ละแล้วมันจะยังไงครับเนี่ยและอีกฝั่งหนึ่งก็ไปร้องคุณเศรษฐาด้วยนะนายกรัฐมนตรีส่วนแม่นกเนี่ยก็พร้อมนะยินดีให้ตรวจสอบได้เลยนะครับไม่ได้ติดขัดอะไรใดๆทั้งสิ้นยินดีเลยบอกว่าส่วนกลางเนี่ยจะมาตรวจสอบเพื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะได้ยุติ ในขณะเดียวกันมันก็มีภาพของแอดมินผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหสวยมากเลยนะคือปกติเนี่ยตอนที่มาแถลงข่าวจำได้ใช่ไหมครับแถลงข่าวคณะเชื่อมจิตเนี่ยนะครับแล้วก็ออกมาไลฟ์อะไรต่างๆนานาก็ว่าเป็นหญิงสาวเนี่ย หน้าตาดีอยู่แล้วนะครับหน้าตาดีเลยล่ะอ่ะคุณผู้ชมครับแต่ล่าสุดมันมีการไปขุดภาพเก่านะคือเป็นภาพการถ่ายแบบโหเซ็กซี่มาก นะ ทนายธรรมราชวันนี้ก็ต้องตอบคำถามสื่อมวลชนเรื่องนี้นะครับบอกว่าเป็นภาพเก่าน้องไนท์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเด็กเชื่อมจิตเนี่ยเพราะว่ามันเป็นภาพเก่าตั้งแต่ปีหกสองแล้วแล้วปัจจุบันก็ไม่ได้ทำแล้วนะจริงๆจะทำก็ได้นะครับถ้ามันเป็นอาชีพสุจริตหมายความว่าเป็นนางแบบนี่เหรอ เป็นนางแบบถ่ายแบบมีรูปสวยๆก็แยกสถานะเข้าถ้ามาปฏิบัติธรรมก็นุ่งขาวห่มขาวแต่งตัวมิดชิดให้เรียบร้อยแต่ถ้าจะไปทำงานทำการมันก็ได้สิไม่งั้นคนที่เป็นนางแบบถ่ายเซ็กซี่อะไรแบบเนี้ยเขาก็มาปฏิบัติธรรมไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องแยกแยะนะแต่ที่คนก็สงสัยมากกว่านั้นหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่ทนายความบอกว่าเป็นภาพเก่าแล้วนะครับเออแต่แต่สวยจริงนะโอ้โหคนเนี่ยเอาไปแชร์เอาไปพูดถึงสรุปเป็นภาพเก่านะครับนะตั้งแต่ปีหกสองนี่ปีหกเจ็ดก็โอ้ผ่านมาแล้วตั้งห้าปีนะแต่ความสวยของของบางคนเรียกว่านารีสวรรค์เลยนะนารีสวรรค์เนี่ยนะต้องบอกว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเราก็มาเกาะติดสถานการณ์กันต่อผมเอามาเล่าโดยสรุปนะให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบคือมันก็ยังอื้ออึงกันอยู่เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมว่าสำนักพุทธชักแปลกๆอ่ะ จริงๆก็กว่าจะตื่นได้เนี่ยก็นานนะครับแต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็เงียบยังไงผิดปกติชอบกลนะครับหลังจากนี้คงต้องรอให้ครบสิบห้าวันแล้วมั้งครับนับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วรอทนายอนันต์ชัยนี่แหละที่บอกว่าทำการใหญ่ใจจ้องนิ่งแล้วก็เคยบอกกับผมในรายการยุคลชนข่าวก่อนหน้านี้แล้วไงว่า ถ้าไม่ดำเนินการเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันที่กองปราบนะกองบังคับการกองปราบปรามไปหาตำรวจส่วนกลางเลยนะครับสุดท้ายจะลงเอยอย่างไรการตรวจสอบในครั้งนี้ก็คงเฝ้าติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ยุคนสุดยอดสินค้าคุณภาพจากอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นของชุมชนขึ้นชื่อหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะฮะอันนี้ผมเลือกคัดสรรมาเป็นอย่างดีสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนชุมชนนะครับชุมชนของแท้แน่นอนเลือกแต่ของอย่างดีสดใหม่ผลิตใหม่ๆนะครับเอามาให้กับคุณผู้ชมแผ่นเนื้อเนื้อเน้นๆเห็นไหมฮะ แผ่นใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยฮะแผ่นใหญ่ๆหมูล้วนๆเลยนะครับและที่สำคัญทำสดใหม่ด้วยนะครับสินค้าชุมชนขึ้นชื่อนะครับถ้าจะบอกว่าเป็นของ สุดยอดของไทยสุดยอดของชุมชนนี่บอกได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมากคุณผู้ชมมันหอมมันสดมันใหม่นะ ชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะฮะถุงใหญ่เลยฮะสนใจเพียงว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับเนี่ยฮะ อร่อยมาก นะ หรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือ inbox ก็ได้นะฮะเนี่ยฮะ ผมกินเข้าไปแล้วยังมันพอดีคำนะหมูเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท สนใจเพียงว่าสนใจเข้ามานะครับเนี่ยฮะ เนื้อหมูแผ่นสวยๆแล้วเมื่อกี้ผมแกะออกมาให้ดูเลยไหมฮะ กินเข้าไป คือมันมันสัมผัสได้ถึงหมูเนื้อเน้นๆและเป็นของชุมชนช่วยเหลือชุมชนสนับสนุนชุมชนเป็นจุดยืนของผมยุคนและก็ทีมข่าวอยู่แล้วนะครับรายได้ส่วนหนึ่งก็เอาไปทำข่าวนะครับช่วยเหลือทีมงานเข้าไปนะครับเนี่ยฮะชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่เป็นสินค้าชุมชนคุณภาพอย่างยิ่งนะครับมาต่ออีกอันหนึ่งครับ อันนี้จากนครปฐมนะชุมชนที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมอันนี้หมูแผ่นนะครับร้อยกรัมนะฮะราคาเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะฮะอันนี้เก้าสิบเก้าบาทสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยผมแกะเลยนะแกะให้ดูอีกอันหนึ่งนะฮะ หมูทุบเมื่อสักครู่จากสิงห์บุรีนะฮะอันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นจากนครปฐมกรอบนะแผ่นเนื้อเน้นๆเลยผมไปตามหาของผมอะนะผมจะเป็นคนไปตามหาของอร่อยก็คือสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนดูด้วยแผ่นเนี่ยฮะ สนับสนุนช่วยเหลือชุมชนนะครับเนี่ยฮะอือหือ วะ อืมลองเสียงกรอบอร่อยมากนะ ชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาทนะฮะหมูแผ่นร้อยกรัมชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับจะถูกกว่าหมูทุบหน่อยหนึ่งเนี่ยฮะ สนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือ กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ผมยืนยันนะผมไปออกตามหาสินค้าเนี่ยผมจะเลือกแต่ของดีๆมาจัดจำหน่ายนะ เพราะจุดยืนของผมเนี่ยเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านอยู่เคียงข้างชาวบ้านชุมชนชุมชนนะฮะผมก็จะขายของชุมชนของชาวบ้านแบบเนี้ย ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับอุดหนุนสินค้าของทีมข่าวยุคนได้สนับสนุนชาวบ้านวิสาหกิจชุมชน สนับสนุนทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปแบบนี้นะฮะและที่สำคัญอย่าลืมนะ ได้ของดีมีคุณภาพแน่ๆแน่ๆหมูแผ่น เก้าสิบเก้านะร้อยกรัม จากนครชัยศรีนะเอามาจากถิ่นเลยเอามาสดๆใหม่ๆหมูทุบจากพรหมบุรีสิงห์บุรีเอามาจากถิ่นเลยนะอันนี้ร้อยร้อยสามสิบเก้านะร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยนี่ครับ น้ำพริกกากหมู สูตรผมเองเลยสูตรแม่ยุคนอ้าวสูตรแม่ยุคนแล้วก็ adapt ปรับให้มันเข้ากับยุคสมัยนะเนี่ยฮะชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะร้อยกรัมบวกๆเหมือนกันคุณผู้ชมดูกากหมูเนี่ยกากหมูทอดสดใหม่ใส่ให้เบิ่มๆเลยนะเนื้อเนื้อเน้นๆเห็นไหมครับเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยฮะเป็นสูตรเมืองน่านนะครับเป็นสูตรเมืองน่านสูตรเมืองปัวบ้านเกิดผมเองสูตรของคุณแม่ผมเองนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาชุดละแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับเก้าสิบเก้า ร้อยกรัมบวกบวกอ่าถุงร้อยกรัมบวกบวกนะครับนี่ฮะนะมีน้ำพริกกากหมูนี่สูตรเมืองน่านนะแล้วก็ทอดกากหมูชิ้นกำลังสวยเลยแปะเอาไว้ข้างบนเบิ่มๆเลยนะฮะให้เป็นพิเศษเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่ากล่องข้อความก็ได้นะครับนี่ฮะน้ำพริกกากหมูนี่วันนี้นำเสนอสามอย่างนะทั้งน้ำพริกกากหมูหมูแผ่นแล้วก็ หมูทุบนะพูดแล้วก็สุดยอดเลยนะครับสำหรับสำหรับสินค้าการนำเสนอและก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อุดหนุนแล้วก็สนับสนุนพวกเราชุมชนไทยนะชาวบ้านนะครับมีรายได้เพื่อพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพเป็น signature เป็น